เดี๋ยวบัดที่นี่มะเร็งนี่เนาะเป็นโรคที่ว่าร้ายแรงเติบเด้อพี่น้องจังใดก็ให้ระวังเด้อนะครับรักษาเจ้าของเพราะว่ามะเร็งนี่มันมาทุกทาง ครับผู้ใด บ่ทันมีวิธีรักษาเดี๋ยวจะให้พอซุปเปอร์ยาวแนะนำว่ามะเร็งถ้าหากว่าเฮาเป็นแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดพอ
มะเร็งเนี่ยมันก็รักษายังไงเนี่ยเขาบ่รักษาเป็นก็ได้
ครับเฮ็ดจังไดครับ
เฮาก็เอา ตัวผมไม่ใช่คนรวยเป็นพ่อค้าควายจนรวยอักโข ตลาดนัดทั้งโคกระบือผมไปขายซื้ออาทิตย์และจันทร์เพราะเพื่อนของฉันมันลายเหลือเกินจังว่าเตือนบอกว่าหกล้อจอดเศร้าหัวควายเต็มอยู่เลยลงหมูไปจอดโฮมไม่กำไรนั้นยังแบ่งกันตัวสำคัญเฮาจึงเอาไว้ยาเฝ้าขายไว้ได้มักษาก่อนซุ่มควายดอนง้อไทยต้องปรุง ฝูงนี้อย่าจงมันพอไงผันจุงเอาฝูงนี้ไอติดสุบีจับเอาหวยดอนเนินออกก้อนจันตาผู้ให้เป็นอายนาแม่นเจ้าขายนั้นละนา วันนา ที่กระตาลีตีติดนา
โอ้ยกำลังม่วนแม่พ่อ
โอ้เท่านี้ละ
คืองับไปแท้
ผู้นี้เราไม่ใช่ตายอ่ะ พวกเจ้ามันก็เนี่ยนอนแล้ว
โอ้ย
ผู้ล่ำนี่แล้วมันสิตายเหรอ ว่าฮะ
อ้าวครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับผมพอซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับผมพี่น้องกับเจริญสุขเจริญศรีพี่น้องสู่คู่สู่คนที่เขามารับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแน
โจศักดิ์ชาแน ล
ลในรายการมุมเมาม่วนครับผมมื้อนี้สมาชิกเขาเพิ่มเติม
มุมเมามัว เมื่อ เบิ่มเติม
มีอาจารย์ซัดดำหูสั้น
หัวสั่น
เขามาร่วมรายการ
อาจารย์กระต่าย
โอ้ยแม่นอยู่บ่
สัดดำหูสั้นกระต่ายตัว
กระต่ายเนาะ <laughs> เอากระต่ายกระต่ายเด้อพี่น้องเด้อหูสั้นนี่กระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อแอคโคเดียน
มือแอคโคเดียนมือแคนซักเฮา
สินชัย
อาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่ง
นะหัวทุ่งประจำขาประจำ
นะครับผม ครับประจำนะครับทีมงาน
นั่นละมามือนี่โอ้ยการบอกการจาดีอกดีใจตัว
ครับผม
เห็นไม่ขึ้นมายามเมื่อวานนี่โอ้
โอ้
ยดีให้ดีผ่าน
ยม่วนกรุ๊บเลย
คนจังได๋มาไปแต่งเพลงดีๆก็รอกก็เดียว
ว้าย
นี่ที่อันว่าที่บ่าวโจไว้พอฟัง
แมน
ผู้นี้ตี
ผู้นี้ละ
ว่าบ่ได้ฟังกินเขาบ่เสียง อ้าวเพลงคุณร้องดีๆเนาะ
มาฮอดมองฮอดบอนเลย
บ่คนบ่เลยนั่น
เพลงโอ้เพิ่นแต่งเพลงไว้หลายเด้แต่งเพลงไว้หลาย
คนนอกขาดจะได้เป็นพี่น้องเคยเป็นลูกเป็นเต้ากันเนี่ยจังมาฮอดกันเนาะ
ครับผม
เคยตักเคยเก็บดอกไม้หอมต้นเนี่ย เก็บตัดเก็บดอกไม้หอมก่อเก็บดอกย่อหอมต้น เก็บดอกไม้หอมก่อ เก็บดอกย่อห่วมต้น
นั่น
จังได้โยนใส่กัน เพิ่นว่านี่คำโบราณ
คำโบราณเพิ่นว่าพี่น้อง
การที่เป็นลูกพ่อตั้งแต่สาวพูนตั้งแต่พอ เกิดศาสตร์ได้พูดพุ่น
กสิแม่นตัว
จังมาโง่มาหากัน
วาสนาเกี่ยวของกันมันจังได้โง่มาหากันอีหยังก็ได้
พวกวาสนาเนี่ยก็ดีเด้
ดีจังไดครับพ่อ
ลายอย่างเงี้ยน่ะโอ้ยงามงาม
ฮะ
เขาวาสนาเนี่ย
ถ้าแนวนั่งกันสิเลยเนี่ย
โอ้ยมันบ่แม่นสนาแนวนั้น
แนวนั่งแนวนั่ง
วาสนาคือบุพเพสร้างธรรมาตะปางก่อนชาติสิได้เป็นผู้น้องชาติสิได้เป็นพี่น้องจังโง่โคงเตามาใส่กันซั่นเด้อ
ศาสนาแต่มันวาดอันรูปมัน รูปดอกกุหลาบอ้อม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมองนอนแม่เห็นดีๆว่ะโอ้นี่วาสนาแท้ตัวนี่
ร้าน
ร้าน
อีคอมโบติ ครับผมพี่น้องมือนี้พอซุปเปอร์ยาวนะครับพร้อมด้วยอาจารย์สัดดำหูสั้นอาจารย์ชัยศิลป์เบ้าโจศักดิ์สิมีเรื่องใดมาหมอมามวนสู่พี่สู่น้องฟังเชิญสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ
งานใหญ่ งานใหญ่
งานใหญ่จะได้พอ
งานใหญ่บ้านนี่นักมวยก็ตีกันมาแล้ว อันผู้หญิงก็ตีกันมาหลาย
ย้ำมาอีกพอสดับย้ำมาอีกย้ำมาอีก
แต่ว่างานตัวนี้เฮ็ดแปลกๆผู้ใหญ่บ้านอย่างหันมี4-5หมู่บ้านในตำบลนั่น
แปลกจังได โอ้ครับ
จัดคู่ใส่กันเลย
ฮะ
จัดมาตีกันเลย
เอาผู้ใหญ่บ้านมาตีมวย
ตีเพื่อว่าให้คนเนาะชาวบ้านเนี่ยซื้อตั๋วเขาเบิ่งกันนะ
โอ้โห
เอาผู้ใหญ่บ้านตัวผู้ใหญ่บ้านนี่ตี
เอาผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมาตีกันเลย
ตีกันเลย
ตีกันเลย
ให้ลูกบ้านซื้อตั๋วเขามาเบิ่ง
ตัวเขาเบิ่ง
โอ้ส่งคือตลอดพี่น้อง
บ้านรองแซง เนี่ย
ซื้อบ้าน
บ้านรองแซงเนี่ย
บ้านรองแซง
ทั้งบ้านไผ่คนนี้
ครับผม
ก็บ้านนั่นดินดำ ตำบลเดียวกันเนี่ย
ตำบลเดียวกัน
จัดใส่กันเลย
จัดใส่กันเลย
เอาต่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบ้านหนองแสงขึ้นมาได้เลยพูดขึ้นมา
ผู้ใหญ่บ้านหนองแสงขึ้นมา
กับมวยกล้ามขึ้นมาเลยเอาหนองดินดำขึ้นมาเลย แต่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 
อย่าเว้ย
แต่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 ขึ้นมวยแล้วกัก
ลำมวย
เอากรรมการก็ได้แก่ท่านกันมาเลื่อน กำนัน
กำนันเป็นกรรมการ
จบ
ชกยกที่หนึ่ง
เอาตบตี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 มันนั่งแซงนี่อ่อนลงอ่อนลงไปมันแซงลง เอายกที่สองนั่งแซงก็ตีอ่อนลง เอาลมตั้มลงแล้วมันแซงมันได้ดีตีเลยคุณจะมันได้ตีเอาตีเอาตีเอา ไอ้หนึ่งคาราขึ้นมาเลย
คาราขึ้นมาเลย
เอามาใส่มันตีเลยตีบัดตีประกันมันน่าดีเลยบักกันตีเลยตีทั้งพยาบาล
มาแต่เลยแต่ลาง
เอาเจ้ามาใส่ขึ้นมาอย่างเจ้ามาใส่เลย เฮ้ยคุณมาตัวผมเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยพนัก
ผู้ช่วยต้องช่วยตลอดเนาะ
โอ้
ว่าขึ้นบ้างเด้อผมเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านไหมก็ต้องขึ้นมาซอยตัวว่าซอยเงินจะซอยย่ำไหนพะนะ
โอ้เพิ่นเห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเสียที่
เสียที่
ล่มแล้วเนาะ
รู้ขึ้นมาเลยผู้ซอยอ่ะ
ใส่เอาใส่เอาเลย
ใส่เอาใส่เอา
ซอยไว้บ้านนี่
โอ้กับผู้ซอยกับผู้ซอยโพดพะนะกำนันว่า บ่ได้บ่ได้แนวนี้บ่ได้เลยป้าโตเสียหมดเลยพะนะ ป้าโตเมื่อตีผู้ใหญ่บ้านผมเนี่ยจังได้ครับปานนี้แม่ผมเป็นผู้ซอยแม่ครับ เฮ้ยครับผู้ซอยทวีก็มีกันเด้อพะนะ บักบันน่าดีว่า
ดีว่า
บักนี่คือผู้ซอยมันน่าดีหน่อยเด้อใจพ่อกันต่อไปเด้อพะนะ ขนาดว่าพอแล้ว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  จบตัวนี้ก่อนว่ากัน
เดี๋ยว
นี่คือการตีกัน
ผู้ใหญ่บ้านต้องแซงเลยหลานผมด้วยบักซักด้วยเลยนะ หลานด้วยผมด้วยเลยนะ
นั่นแหละที่ ขันผู้ซอยตายเด่นน่ะ ไม่มีผู้ซอยซื้อเด่น
โอ้ผู้ซอยดีเด่นตัวเนี่ย
ผู้ซอยนี่นั่นแหละ
ป้าสมือเราได้เรียนเป็นผู้ใหญ่บ้านไป
ตายหมดแล้ว บอกไม่คือไม่ บ่เหลือแล้ว
กำนันคือกัน
นั่นก็ไปก่อนเขาแล้ว สมัยก่อนกันมันกันผมไม่80 ปีผมเป็นกำนันเนี่ย
เออแม่นครับ
ต้อง 70 80 ปีเนี่ย
ต้องเพิ่นยังก็
บ่มี60 ปีคือซื้อมือนี่
เพิ่นเอิ้นไว้ยังก็คือต้องมีคุณวุฒิ
คุณวุฒิคุณธรรม
มีคุณธรรม ตัว
แล้วเป็นนักปราชญ์อีกซ้ำ
ครับผมจังสิ
นี่ยังนักปราชญ์
อ๋อนักปราชญ์มันก็มีมันอันนี้ปราชญ์เนี่ยมันเป็นปราชญ์
โอ้
คันปราชญ์ซื่อๆนี่พวกขางัวแล้ว
นักปราชญ์งัว
อันนี้นักปราชญ์
นักปราชญ์
เอาครับ
จังไดเป็นกำนัน
จังไดเป็นกำนันจังไดเป็นผู้ใหญ่บ้าน
นี่ล่ะวันนี้คือจัดไม่นี่ดีนะ
เออดีตัวดีตัวให้
จัดไม่นี่ดีแต่ว่าถามผู้ซอยไป ผู้ซอยนอนเฮียนล้วน
ต้องชี้แจงกติกาดี
หาผู้ซอยขึ้นไปซอยไปด้วยกันเลย
งานนี้ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ช่วยต้องว่า
อ่อนจอนเขาคอมเมนต์มาในก็ว่าให้พ่อย่าเว้าเลี้ยงเราไปวัดอีหยังกับน้องสาวเราน้องสาวเราไปฟังแล้ว
โอ้ แฟนเพลงคอมเมนต์เข้ามาว่าอีพอซุปเปอร์ยาวเว้าเลี้ยงอันวินยูอันฮีตี้ให้ฟังแนวท่านว่าอัน <laughs> ไปวัดแหมอีวินยูแหมว่าท่านว่า
โอ้
ต่อมันฟังดู
เลี้ยงได้สิก
เออมา
โอ้ยไปเรียนหนังสืออยู่เรียนหนังสือเลยกันเรียนอยู่ป.3เนี่ยละ มีน้องลาไปยามีเป็นอยู่นี่
ครับน้องสาวอีพอ
นายโยธินนี่นายโยธินเนี่ย
นี่พี่น้องซื้ออีหลีของคุณพ่อซุปเปอร์ยาวซื้อเขาโรงเรียนคือ
นายโยธินจิตใบ
นายโยธินกิจใบ นะครับ
น้องสาวล่ะนางวินยูจิตใบ
ครับผม
เลยไปส่งจังหัน
แต่
นี่
บวชอยู่วัด
แต่ว่าร่างนี่เป็นสาวขึ้นใหม่ๆบ่ทันรู้หยังดอก
ครับ
ของวัดของว่ายังบ่รู้หยังแนวละ
เออ
ไปก็ โบสไม่ตัวพระ ไหว้พระใช่ไหมพร้อมกัน
ไหว้พระใส่ไม้เลย
โอมเวเทตาภูมิวินยูหิติ อีมันอยู่นอกไว้แล้วนี่ตับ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 เอาป้าโตมาถึงบ้านดาทำไมนี่แม่พระโตโตโตไปคอยอันซีวันนี้ไปหาละ
<laughs>
ดีละเรื่องนี้ละ ที่แฟนให้แค่ว่าเรื่องนี้ แต่ว่ามันออกโทรศัพท์บ่ได้
พระเพิ่นได้อยู่ตีว่าซั่น
เอาเพิ่นไหว้พระตั้งหาห่วย
โอ้เพิ่นไหวพระ
เอ้า
เข้าใจผิด
เออ
เวทีตะโกวีทีตะโพวินยูฮีตีมันมีอยู่ใน
โอ้เป็นคำเทศภาษาบาลี
เออ
แต่ว่า
อิติปิโสแล้วก็มานี่นี่นะ มาจังมายังมาสุติปโน ตัวสามอันนี้ละแต่พอลงว่าวินยูฮีตีนี่นะ
คืออีวินยู
มาถึงอีวินยูพอดีอีวินยูน้องข่อยน่ะพอดี
ถือซื้อกันพอดี
ซื้อกันพอดีที่นั่นก็เรียกว่าพระได้เจ้าของ แต่เพิ่นสวดมนต์ต่างหาก เพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงผู้นี้เลยนะ เข้าใจไป
เข้าใจ
ค
โอ้
นเข้าใจผิด
นั่นแหละครับพี่น้อง พี่น้องอยากฟังเรื่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากฟังเรื่องใดที่พอสุปัญญาว่าฟังล้วนแล้วแต่เป็น อิงมาจากเรื่องจริงประสบการณ์จริง
เย่ไปยาม เย่ไปยามน้อง
ว่าหันน้องมาว่าหันน้องมาวัด
น้องมาวัด
บ้านนี้เอ้ยไปยามน้อง
เอ้ยไปยามน้องสาว
ไปยามกัน
เย่เอ้ยพะนะเจ้ามายามผักดีละตะกี้ข่อยโอ้ยข่อยนักอกนักใจละตั้งแต่เกี่ยวเลยเดี๋ยวนี้ข่อยบอกอกบอกใจแล้วละ
เออ
นี่มึงเหมือนตีพันที่ไอ้ว่า
เออ
มึงมีนี่มีสินคือท้อสอคือกูตีกูนั่งอกนักใจเลยโอ้ยข่อยนี่นักอกนักใจดอกนั่นมันเป็นเรื่องนี้เลยเสียนดอก
เออ
ที่ข่อยนั่นข่อยบ่นักอกนักใจเก่าเลยข่อยบอกอกบอกใจคือเก่าแล้วก็เก่าแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
นะมึงคือบอกอกบอกใจ ข่อยนั่นเป็น มะเร็งเต้านมเขาปาดออกเบิดแล้วข่อยก็เลยบอกอกบอกใจ
ไม่หมดหนัก ก็ปาดกินมันวะ
ข่อยเลยบ่หนักอกหนักใจคือ
โอ้ย
มันก็ว่ามันเบิดหนีเบิดเสีย
อุ้ยกระเบาครับโพด
บอกต้นปาดต้องสองข้างนะ
ไม่เดี๋ยว มันเป็นเรื่องเป็นแต่หัวอยู่ที่พอตะดำมันเป็นเรื่องเป็นแต่รู้ตน
โอ้แต่เล่นตัว
ว้า จักแล้วเรียกตัวก็จำเป็นแล้วเนาะ มันมาสั่น
แนว แนวกำเลยว่ายังซ้ำ
โอ้ยบัวแล้วเรื่องประกอบนี่ก็ได้ มันสอบมันเนี่ยกำเนี่ยกำอีกเยอะเว้ย
มันเลื่อนกำนะเลื่อนกำ มันเลื่อนกำ มันเวียนกำเด้อแนวกำเลยว่ายังซ้ำ
โอ้ยข่อยเบาอกเบาใจแล้วที่ชั่วโมงนี้เตี้ย
เออ ตะกี้ข่อยนักอกนักใจอยู่ ไม่ยังหนีมึงหมดตีทกสมึงอ่ะนะหมดเลยตีมึงคือบอกอกบอกใจห้างแท้ ว่าแม่นบอกลิใจลงหนีเลยเสียนที่ข่อยบอกบอกใจนั่นข่อยเป็นโรคมะเร็งเต้านมข่อยปาดออกหมดแล้วทั้งสองข้างแล้วข่อยเลยเบาอกเบาใจ
โอ้
เบิดแนวกำทำ
หากินมึงเอ้ย
ผู้ปัวว่าเบิดแนวกำทำ
เนี่ยมันก็กรอบนี่ก็กรอบตัวนี้ก็ได้มันมากำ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 นี่มั้ง ยังมามันออกบ่ได้ก็ยังว่า
เรื่องกรรม
เรื่องกรรม
โอ้โห
ยังมันออกโทรศัพท์บ่ได้ก็ยังว่าฟังยังมากำกำอยู่เลย
อันผู้มากินข้าวเมานี่ก็ได้
เขาเมาได้เลย
เรามากินข้าวเมา
โว้ยทั้งนั้นเลย
เมาเลย
นี่ประกวด เล่นประกวดเล่นประกวดร้องเพลงเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเฝ้าประกวด ชูมือเราเศร้าเป็นมะเร็งไป
ตายหมด ว่าถามแต่เดียวตายหมดแล้ว
โอ้
ว่าไม่คือไม่ซื้อ
ย
มันเนี่ยแต่ ที่พอแต่อินผู้เป็นเนี่ยแต่พออายุ25 ปีพุ่นเนาะ เราก็อายุตอนนั้นเราอายุ60 ปีไหม
โอ้
สิเหลือบ่สั่น
เดี๋ยวบัดที่นี่มะเร็งนี่เนาะเป็นโรคที่ว่าร้ายแรงเติบเด้อพี่น้องจังใดก็ให้ระวังเด้อนะครับรักษาเจ้าของเพราะว่ามะเร็งนี่มันมาทุกทาง ข้าผู้ใด บ่ทันมีวิธีรักษาเดี๋ยวจะให้พอซุปเปอร์ยาวแนะนำว่ามะเร็งถ้าหากว่าเฮาเป็นแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดพอ
มะเร็งเนี่ยมันก็รักษายังไงเนี่ยเขาบ่รักษาเป็นก็ได้
ครับเฮ็ดจังไดครับ
เอาก็เอามาโล่งมาเสงมาเมียมาแม่มาเต่งมาเลี้ยงบ่เห็นเลย
หายไปเลย
โอ้ย
ง่ายละง่ายบ่
โอ้ง่ายง่ายง่ายพอ
แนวรักษา แนวรักษา เอามาลงมาสิงมาเมียมาแม่มาเต่งมาเลี้ยงบ่เห็นเลย
บังไว้เบิด
มาซีมานี่ขาหมดแล้ว ใจไป
เจ้า
โอ้ย
เจ้ายันมาเผา
บ้านนี้
โอ้ย
บ้านนี้อันนี้ได้บ้าน เพิ่นได้เงินมารางวัล
ครับ
ก็เลยสัมภาษณ์แล้วร้องเพลงได้เงินเนี่ยเป็น300,000 400,000เนี่ย จะไปซื้ออะไรพะนะ จักครับพะนะ เอาจักได้ยังไงจะซื้อแล้วก็บอกมาเลยไม่ต้องรอไม่ต้องจักต้องจักอะไรหรอก
เพิ่นไปประกวดร้องเพลงชนะติ
แล้วก็เลยไปจะได้เลยเงิน400,000ก็ยังว่าผมไปซื้อจักพะนะ จักนิพพานนี่เนี่ย
เถียงกันตาตีตาสั้น
อย่างจักเป็นยังไงพูดมึงไปคล่องกว่านี้สิจะเชื่อจะรถก็รถก็จะนาก็นาจะทีไรก็ทีไรที่นึงก็ที่บ้านสิ พูดจักได้ยังไงโอ้ย มันตั้ง500,000ไม่ใช่เล็กๆเนี่ยไปน้อย ก็ยังว่าผมไปซื้อจัก จากหันผมไปซื้อผ้ามาเงี้ยผ้าขาว
กรรมการ
กรรมการ เยี่ยม
โอ้
อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่ว
โอ้
อย่างนี้ก็ยังชั่ว ฟังวีดิ อันนี้เขายังชั่วพะเนี่ย กรรมการ
ประกวดร้องเพลงชนะได้เงินรางวัล
ไอ้ชนะรางวัล500,000
ชูมือได้เป็นนักร้องไปบัดนี้
ได้แล้ว
ตายแล้ว
มันโดนเลยเนี่ยเนี่ย อ้วนแม่แต่เขาตั้งฐานนี่เขาดำบุญไหม
เออ
โทรทัศน์เขาดำบุญไหม
แต่บุญอ่ะ
แต่พุ่นเนี่ย
ปาด
ว่าโทรทัศน์สีสิหมดแล้ว อยู่มาหาโทรศัพท์แล้วเนาะ แต่ไฟไหม้สลากลางพุ่นไหม
ครับผมพี่น้องนี่คือรายการมุมมอมวล
มึงมอมวน
เชิญพี่เชิญน้องมาเป็นครอบเป็นขั้วน้ำกันเป็นพี่เป็นน้องมาหัวเรอต่ออายุหัวเรอวันละนิดจิตแจ่มใส
จิตแจ่มใส
นะครับมีพี่น้องได้รับชมรับฟังนะ
ถ้าหัวเบิดมือเด้ถ้าหัวเบิดมือ
หัวเบิดมือจิตวิกลจริตแล้ว
หัวเบิดมือเป็นบ้า
คนเฮา
มีรายการให้พี่น้องได้ฟังทุกมือ
ทุกมือเสมอ
ทางช่องนี้ครับช่องซุปเปอร์เน่าเบาโจซักชาแนล นะครับพี่น้องผู้เขามาแล้วกะเขามาไหม
คนเฮาต้อง เขามาไหม
ให้กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามช่องไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ Subscribe ไว้เพื่อว่าเฮาสิได้ลงคลิปพี่น้องสิได้เห็นทันทีว่าเฮาลงคลิปใหม่
นั่นแล้ว
แฟนเก่าก็ซอยกันแชร์ออกไปให้ครอบครัวเฮาเติบโต
ซอยกันแช่
ให้ครอบครัวเฮาเติบโตครอบครัวเฮาสิได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ ทั่วบ้านทั่วเมืองสิได้มีความสุขสิได้หัวเราะต่ออยู่นำกันเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
โดยมีคุณพ่อซุปเปอร์เน่า
เย่
อาจารย์สัดดำมูสั้นอาจารย์ชัยศิลป์เบ้าโจซักห้าลังมือกับแฟนคลับผู้ที่
มาสั่น
มีเรื่องมีเล่าสนุกสนานก็เอามาเว้าสู่กันฟังคือจังทันไมเคิลเฮิร์บ
เพราะว่า แฟนคลับเมื่อวานมาหาพ่อเลยเด้แฟนคลับเมื่อวาน
โอ้โธ่แฟนคลับมา
สามสี่ไอ้คนนั้น
มาตู้มาแต่ทางไหนพอ FC
หมอเขาขับรถมานี่
ครับ แฟนครับ
โอ้ยกะขับคักโพด
มาจอดนี่สี่คันไหม ขับอย่างเดียวไหม โอ้ยแฟนคลับแท้ตัวเถอะ ครับครับคุณในแฟนคลับครับขับรถมาเลยครับ ผมบนยางมาดิขับรถมาด้วยเนี่ยคนจอดได้ใส่สี่คันอยู่นี่ว่าง
เลี้ยงกันเลย
นี่แหละแฟนคลับแท้
ขับกองแท้
นั่นนะ
เขาเรียกไปหาหลวงพ่อไปเนี่ยเพิ่นบ่เห็นกันโดน40 ปี40 กว่าปีบ่เห็นกัน
เอาไปหาเซียว
โอ้เซียว
เที่ยวกันตะกี้เราเป็นพระเอกหมอลำ
อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้
ไปหากันบัดนี้เราอ่ำพอเงาเนี่ยไปไข่วันเนี่ย เราอ่ำพอเงาแล้วเว้าไทยใส่วันเลยพอบัดเนี่ยพอเงาหน้าลาเลยเหรอวันบ่แม่นหรอกหน้าตาเราเปลี่ยนหลาย
ท่านบางพามาจากไหนเนี่ย
แล้วผู้นั้นหูอยู่
โยมมาจากไหนเนี่ยมัน ออกมาป้าโตอ้วน ได้ยินคนจ่อยๆเนาะ
เออ
ออกมาหน้าเต็มมูลู่
เว้าไทยพุ่นแล้ว
ว่าใช่มาจากไหนเนี่ยโยมไม่ใช่ไหมโอ้ยโอ้ย คือปากได้เวลาว่า
จื้อปากเลย
โอ้ยพระคุณพระคุณเอ้ย
เออ
เอินเซียวกันพระคุณเด้
ครับ
เอินเซียวว่าเอินพระคุณเด้
โอ้การสมมุติว่าเซียว ผู้หนึ่งเป็นโยมผู้หนึ่งเป็นพระนี่ผู้โยมต้องเอิ้นว่าพระคุณ
พระ ต้องพระคุณ พระคุณพระคุณพระคุณท่าน
เปิดพระหมอบ่ได้
พระคุณบ่ได้บาป ความตัวนี้ก็ได้
พระเจียวเปิดพระหมอสิบ่ได้
พระเสียวพระหมอจังไงกัน มันโยมเนี่ย
โอ้
พระท่านไปสิบ่ได้
พระทานมันดังไฟแล้วครับว่าอะไร
เอาพี่น้องนะครับโอ้ไปไล่มันก็สิไล่ภายใหญ่
โอ้ยมันไล่ไปนานเลย
คือหยังเกาะเพิ่นว่า
คือพี่ไอ้
ผมพา
คือพี่ไอ้ไปใส่เบ็ด
ผมป่านาสาวมันเจ้าห่มแล้ว
ส่งคนแล้วมันท่านหนาว
เอาไปไล่มันไล่ภายใหญ่คือพี่ไอ้สิไปใส่เบ็ด
ขอให้ท่านผู้ชมที่รักและเคารพ
ครับผม
มีความสุขความเจริญห่วงเฮืองเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงานได้ต้องหน้าที่ตำรวจทหารทุกท่านด้วยนะครับเด้อ ฝ่ายบริหารฝ่ายปกครองทุกท่านนะครับเด้อพ่อค้าสมาคมทั้งหลายแหล่เด้อแม่ค้าแม่ขายกรรมกรทุกท่านเด้อขอให้ท่านมีความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานมีเงิน100 บาทเป็น100 ล้านสุขูสุคนมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์
สัดดำมูลำมูซาน
อาจารย์สัดดำหูซานอาจารย์ชัยศิลป์
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ